ค่ะ ขอเชิญท่านผู้เจริญทั้งหลาย กราบพระพร้อมกันเจ้าค่ะ อัญชลี วันทา อภิวาท
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา อ
ภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา
อภิวาทพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา ขอเชิญคุณเกรซ จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาค่ะ ถือพานไว้นั่งก่อนนะ กล่าวคำมาลาบูชาคุณเจ้าค่ะ มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชามา ตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธ ที่ได้ตรัส สารุมาที่ ได้ตรัสสารุมา บูชา คุณพระธรรม บูชา คุณพระธรรมที่ได้นำความสุขมาที่ ได้นำความสุขมา บูชา คุณพระสงฆ์ บูชา คุณพระสงฆ์ที่ดำรงพระวินัยที่ ดำรงพระวินัย บูชา องค์กษัตริย์ บูชา องค์กษัตริย์ที่เคารพ ของชาวไทยที่เคารพของชาวไทย บูชา คุณบิดา บูชา คุณมารดา เลี้ยงลูกมา จนโตใหญ่เลี้ยงลูกมา จนโตใหญ่ บูชาแด่คุณครู บูชาแด่คุณครูที่เอ็นดู สอนศิษย์มาที่เอ็นดู สอนศิษย์มา บูชาผู้มีคุณ บูชาผู้มีคุณที่เกื้อหนุนด้วยน้ำใจที่เกื้อหนุนด้วยน้ำใจ มาลาพวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชามา ตั้งไว้เพื่อบูชา อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ นำพานถวายพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เอามาถวายอีกรอบหนึ่ง ความงดงามพูดบ่อยๆทำบ่อยๆไม่เสียหาย
สาธุ กราบพระรัตนตรัยเจ้าค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อาราธนาศีลแปดเจ้าค่ะ มายังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามาทุติยามปีมายังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามา ตาติยามปีมายังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจา มา
ว่าเองเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติดสมณ คมนังนิธิตัง
อามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสสนามาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต
ปฏิญาณ
ต่อไปกล่าวคำมอบตัว เป็นธรรมบุตรหน้าร้อยยี่สิบสามเจ้าค่ะ อิมาหังพันเต อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าพเจ้าขอมอบกายใจนี้สู่ความเป็นธรรมบุตร เพื่อจะได้พัฒนาชีวิต ปิดทางอบาย ขยายทางปัญญา รู้คุณค่าของความเป็นมนุษย์ พบสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนา มีความเจริญก้าวหน้า รู้ตื่นเบิกบาน ดุจดอกปทุมที่บานอยู่เหนือน้ำ สูงล้ำด้วยคุณธรรมตลอดไป อิมายะ ธัมมานุธัมมะ ปฏิปัตติยา พุทธังปูเชมิ อิมายะ ธัมมานุธัมมะ ปฏิปัตติยา ธัมมังปูเชมิ อิมายะ ธัมมานุธัมมะ ปฏิปัตติยา สังฆังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชา คุณพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำ พระธรรมที่สูงส่ง พระอริยสงฆ์ผู้เยือกเย็น เพื่อปฏิบัติธรรมอันประเสริฐ ให้บังเกิดขึ้นภายในกายใจของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงรู้เห็นในสัจธรรม ที่ดับเวร เว้นภัย มีแต่ความสุขจิตสบายใจด้วยเทอญ สาธุ เปิดหน้าถัดไปนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คำปฏิญาณตน ขอตั้งใจ ให้คำมั่นอันแน่วแน่ มอบดวงแด่แด่พุทธ ศาสนา จะเป็นทาสพระไตรรัตน์ด้วยศรัทธา ใช้วิชาความรู้คู่ศีลธรรม จะนับถือซื่อตรงองค์พุทธะ เอาธรรมะรักษาใจ ไม่ถลำ มีสังฆะเป็นพ่อพระผู้ชี้นำ สมญานามธรรมบุตรจุดประกาย จะเพียรชอบประกอบใจ ให้สูงค่า สร้างปัญญาพาชีวิต จิตแจ่มใส แม้นทุกข์ล้นจนยากสักปานใด ธรรมวินัยจะคงมั่นลูกสัญญา มาอบรมบ่มนิสัยใฝ่สำนึก จะหานฮึกฝึกฝนสู้อยู่ศึกษา หากผิดพลั้งทั้งทางกายใจวาจา โปรดเมตตาศิษย์ขอรับปรับปรุงตน จะทำตามคำสอนแท้ไม่แพ้พ่ายเลิกมักง่ายเอาแต่ใจ ไร้เหตุผล รู้หน้าที่มีน้ำใจ ให้ทุกคน ไม่เวียนวนสนสิ่งชั่ว มัวมนทิน จะจงรักภักดีชาติศาสตร์กษัตริย์ ด้วยเคร่งครัดเทิดทูนไว้ไม่ยามหมิ่น ธรรมบุตรถวายชีวิตชั่วฟ้าดิน เพื่อหลั่งรินคุณธรรมนำสุขเอ่ย
สาธุอนุโมทามิ อากาศพร้อมกันอัญชลีวันทาภิวาทวันนี้เราจะได้ร่วมกันบำบัด สำหรับพิธีการบวช ศีลอุโบสถหรือบวชเนกขัมมะของเราก็ได้ จบสิ้นลงอย่างสมบูรณ์ งามเงียบเรียบร้อย เป็นการน้อมนำกายวาจาใจของตนเอง จึงประกอบด้วยพิธีเกิดขึ้น พร้อมเพรียงกัน สอดคล้องประสานกันเป็นอันหนึ่งอันเดียว มันก็จะเป็นการปลุกเสกตนเองนั่นแหละ เมื่อเขาเดินทับ เมื่อเขาเคลื่อนทับก็มีเสียงปี่เสียงกลองเสียงระฆัง เป็นธรรมดาชีวิตของเราเคลื่อนออกจากชีวิตที่คับแคบวุ่นวาย อยู่กับเรื่องหาอยู่หากิน อยู่กับเรื่องญาติพี่น้อง อยู่กับเรื่องทรัพย์สินสลิงคารต่างๆ อันนี้เรามาอยู่แบบไม่มีไม่เป็น การเข้ามาศึกษาการมาปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่แบบไม่มีไม่เป็น คำว่ามีมาเป็นเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ แต่คนไม่ได้ตระหนึกตระหนักตรงนี้ จึงสร้างให้มันมีมันเป็น แล้วก็เข้าไปยึดไปเหนี่ยวว่านั่นเป็นของเรา นี่เป็นของเรา แม้แต่ว่าอย่าว่าแต่วัตถุสิ่งของเลย แม้สิ่งที่ไม่เป็นสิ่งของก็ตามยังไปยึดอีก จึงเป็นภาระให้กับตนเอง ตนเองโดยธรรมชาติคือธรรมชาติธรรมดาว่างโล่งโปร่งเย็น สภาวะของสังขารเรียกว่าว่างโล่งโปร่งเย็น รู้ตื่นเบิกบานสะอาดสว่างสงบเรียกว่าไตรลักษณ์ เรามาปฏิบัติธรรมเพื่อให้มันเคลื่อนจากความคับแคบเนี่ยเข้ามาสู่ตรงนี้ มาเข้าสู่รัตนตรัย รัตนะสาม เรียกว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้สะอาดสว่างสงบผู้ว่างโล่งโปร่งเย็น เป็นสภาวะของพุทธธรรมสังฆะ ถ้าใครมีตรงนี้แล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนเราก็ปลอดภัย อยู่แบบไม่มีตัวมีตน อยู่แบบไม่มีตัวเราของเราตัวกูของกู เรียกว่าสุญญตาธาตุสุญญตาธรรม มีร่างกายแบบนี้แหละ แต่จิตใจเราเนี่ยสะอาดสว่างสงบว่างโล่งโปร่งเย็น ไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนกับใคร ทุกข์ร้อนก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ส่วนใหญ่เราจะไปวิ่งตามโลกวุ่นวายเพราะโลก วุ่นวายเพราะโลก เพราะเราไม่รู้จักประคองใจ ไม่รู้จักชำระใจของตนเอง ถ้าเมื่อใจโลก ถ้าเมื่อใดโลกมันวุ่นวาย แต่ใจเรามันนิ่งสะอาดสว่างสงบ เราก็ไม่มีปัญหาอะไร เหมือนตอนนี้ถ้าเราหลับตามองไปอีกมุมหนึ่งของโลกเนี่ยก็วิ่งวุ่นกัน เสียงบีบแตร เสียงสารวน เสียงด่าทอ เสียงตะโกนโวกเวกโวยวาย อย่างที่เราเคยเห็น แต่เรามาอยู่ที่นี่เนี่ย เราจะเห็นถึงความสะอาดสว่างสงบว่างโล่งโปร่ง เพราะฉะนั้นเรามาสร้างตรงนี้แหละให้เป็นที่พึ่งของเรา เมื่อเราหลับตานึกทางไหนนี่เรียกว่าดูแลใจตนเอง ดูแลจิตของตนเอง เพราะฉะนั้นชาวพุทธทั้งหลายไม่ได้ตระหนักตรงนี้ วันนี้เป็นวันที่เป็นดิถีมงคลแล้วที่เราได้นำกายวาจาใจของตนเองมาฝึกฝนอบรม ให้มันมีสาระมีประโยชน์ตามที่ได้กล่าวมา ก็ขอพระพุทธเจ้าประทานพร ขอพระธรรมเจ้าประทานพร ขอพระอริยเจ้าประทานพร สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดีทั้งหลาย จงบังเกิดมีกับคณะแม่ชีญาติโยมสาธุชน โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ
เจริญพร
อัญชลี วันทา อภิวาท พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา
นี่เราจะสวดมนต์ทำวัดเย็นเนาะ ทำวัดเย็น เข้าห้องน้ำก่อนไหม?